สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู MU49 ไถแผ่นพรวนนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นฤดูไถเตรียมดินเพื่อหว่านข้าวของพี่น้องเกษตรกรชาวอีสานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอเมืองนะครับ ติดกับเขตอำเภอจอมพระนะครับ เขตนี้ก็เป็นนาแห้งนะครับนาปีนะครับจะนิยมรถไถ MU กันเพราะว่า น้ำหนักตัวเยอะนะครับ ล้อไม่ค่อยฟรีนะครับ ตัวที่เห็นอยู่ก็จะเป็น MU49 นะครับ 49 แรงของคูโบต้านะครับ ผานที่ใช้ก็จะเป็น มองจากไกลๆก็น่าจะเป็นผาน7นะครับ24 นิ้วนะครับผานของพวก MU57 M62 นะครับ MU49 ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่า MU49 เป็นรุ่น สลักตาไก่ใหญ่นะครับ เสียงไปนิ่มๆนะครับ แปลงนาค่อนข้างเล็กนะครับต้อง ถอยเอานะครับ ก็จะไถยากนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็น ความจำเป็นของคนอีสานนะครับเพราะว่าถ้าดูเนี่ยครับขนาดแปลงมันระดับต่างกันนะครับก็เลยจำเป็นต้องกั้นแปลงให้มันหลายๆแปลงเพื่อรักษาระดับน้ำเอาไว้นะครับ จะทำให้เวลาเตรียมดินนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะครับไถได้ช้านะครับ ไถมาแป๊บเดียวก็สุดข้องานนะครับ ตัว MU49 ก็เป็นรถ หนักนะครับรถหนัก49แรงม้านะครับ แต่ว่าตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากับพวกรุ่น M นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูจนไถจบแปลงนะครับพอดีผ่านมาแถวนี้นะครับก็เลย แวะมาถ่ายให้ดูนะครับ MU49 ก็มีคลิปลงในช่องน้อยนะครับยังไงก็ฝากทาง FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่องของเราก็ ทำขึ้นเพื่อชอบรถไถนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อขายของนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะใช้สินค้าคูโบต้าก็ไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้ๆบ้านนะครับ แนะนำให้ซื้อใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่าเวลาช่างวิ่งมาซ่อมเองมันมีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ใกล้บ้านก็ได้เปรียบค่าเดินทางก็ ใกล้นะครับ ส่วนราคาก็ลองตกลงกันเอานะครับ แล้วแต่ไปช่วงนะครับโปรโมชั่น สินค้าคูโบต้ามาตรฐานเหมือนกัน ทุก dealer นะครับทั่วประเทศนะครับ นี่ให้ดูมุมไกลๆนะครับ เพราะว่าไม่กล้าลงไปถ่ายไกลนะครับ ตอนนี้พี่น้องอีสานก็ในหมู่บ้านหนึ่งก็มีรถไถเยอะมากนะครับเพราะว่า รถไถตอนนี้ออกง่ายนะครับอยากจะทำงานตอนไหนก็ได้นะครับนี่อย่างพี่คนนี้ก็ น่าจะมีงานประจำนะครับพอ5 โมงเย็นแกก็ออกมาไถนะครับนี่แกก็ใส่เสื้อแขนสั้นเกงขาสั้นนะครับ มาไถวันละ5 ไร่ 6 ไร่นะครับไถไปเรื่อยๆไถรอฝนนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ้างนะครับ มีรถเป็นของตัวเองนะครับ ใครมีโฉนดที่ดินมีที่นะครับ อยากได้รถไถเป็นของตัวเองมีเงินดาวน์นะครับ ดาวน์น้อยนะครับ ก็ลองไปปรึกษาตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านดูนะครับ ซื้อเอาไว้ใช้งานเองนะครับ นี่ตอนนี้ไถน่าจะเข้ามุมเก็บแล้วนะครับ จะไถปิดคะนา นี่จะไถออกแล้วนะครับ ปีนี้ภาคอีสานน่าจะไถกันรับจ้างอยู่ เฉลี่ยไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่า 220 นะครับ น่าจะมี 250 270 ตามเขตพื้นที่ของ รถไถนะครับ มีมากมีน้อยนะครับ แต่อันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์นี่รถไถเยอะนะครับ บ้านหนึ่ง น่าจะเกิน 10 คันนะครับ พื้นที่ทำงานของรถขนาด 49 50 แรงนี่น่าจะมีสัก 400 ไร่ต่อปีนะครับ ทั้งไถทั้งปั่นนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาในการทำงานนาแห้งก็ค่อนข้างกว้างนะครับ อันนี้ตอนนี้ลูกค้าก็จะไถ เก็บแล้วนะครับ อันนี้ผาน7นะครับ MU49 ใช้ผาน7 24 นิ้วนะครับ ผานตัวนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่ M60 ขึ้นไปนะครับ MU57 M60 M62 นะครับ M70 ใครอยากใช้ผาน 24 นิ้ว 7 จานก็ได้นะครับ ไถดีนะครับ น้ำหนักเบา เข้าดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ